นัยยะของ พระธรรมเทศนา จุระ วัชชปริภาชก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส ปริภาชก หมายถึงนักบวชนอกพระพุทธศาสนา แต่ว่าเป็นประเภทที่นุ่งห่ม ไม่ใช่ประเภท เปลือยกาย ถ้าเป็นนักบวชในยุคนั้นๆจะมี หลายลัทธิหลายสำนัก หลายครูหลายอาจารย์มาก ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่ง ในจำนวน ครูทั้งหลายเหล่านั้น ที่ขึ้นชื่ออย่างมากก็ครูทั้งหก ครูทั้งหกที่มีนิครนนาฏบุตร เป็นต้น ที่เป็น ผู้ที่มีบทบาทเยอะเกี่ยวกับ การคัดค้าน คำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนปริพาชกอื่นๆมีคัดค้านบ้างมีเห็นดีด้วยบ้าง หรือบาง ครูบางอาจารย์ก็ ยอมรับ <coughs> แต่ว่า <coughs> ยังไม่กล้าที่จะสละมา ขอ อยู่ในธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นท่านสัญชัยปริพาชก สัญชัยปริพาชกนี่เป็น อาจารย์ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน ที่พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ ไป บวชอยู่ด้วย เมื่อครั้ง ต้นๆ ศึกษาเรียนรู้แล้ว ความรู้ที่ท่านอาจารย์สอนนั้น ก็ยังไม่อิ่มใจ หรือยังไม่สมประสงค์กับความตั้งใจที่ตั้งใจ ไว้ว่า หาทางพ้นทุกข์ แต่คำสอนที่อาจารย์สอนนั้น มันก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้ พอถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าหลักสูตรมีเท่านี้ ก็เลยนัด กับเพื่อนคือพระโมคคัลลานะนี่แหละ แต่ก่อนนั้นชื่ออุปติสสะโกริตะ ว่าผู้ใด ได้เห็นผู้รู้ ก่อนกว่ากัน หรือได้รู้ ได้มีความรู้เพิ่มจากที่ ได้เรียนจากสำนักอาจารย์นี้ ที่เป็นความรู้ไม่เหมือนกับความรู้ที่เรามีอยู่เดิมนี้แล้ว ถ้าได้เห็นได้ฟัง ได้รู้ได้เข้าใจก็ ให้มาบอกกัน จะมากจะน้อยก็ให้มาบอก คือนัดกันไว้อย่างนั้น ความรู้จะได้ เสมอกัน ทำนองนี้ อุปติสสะนะไปเจอพระอัสสชิเถระเจ้าก่อน แล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมจากฟัง คำตอบของท่านพระอัสสชิเถระเจ้า พอได้คำตอบแล้วเข้าใจแล้ว ทราบแล้วว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีอันที่จะต้องดับไปเป็นธรรมดา นี่คือความเป็นจริง ที่มีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมัน จึงถามหาพระพุทธเจ้า นี่ได้ฟังธรรมจากสาวกนะในดวงตาเห็นธรรมมันยังไม่ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าเลย ในดวงตาเห็นธรรม ส่วนท่านโกริตะหรือพระสาหรือพระโมคคัลลานะ พอท่านอุปติสสะหรือพระสารีบุตรนี่ไปพูดเรื่องเก่านี่ให้ฟัง เยธัมมาเหตุปภวานี่แหละ พูดให้เพื่อนฟัง พอเพื่อนฟังปุ๊บก็เข้าใจทันทีเหมือนกัน ความรู้เกิดขึ้นสว่างวาบเลย เรียกว่าเข้าใจถึงบางอ้อเลย โอ้มันเป็นเช่นนี้ นี่ได้บรรลุธรรมเพราะฟังธรรมจากเพื่อน ไม่ได้ฟังธรรมจากพระ จากพระพุทธเจ้าหรือจากพระ อริยสงฆ์ใด แต่เป็นอริยสงฆ์ที่เป็นพระอริยะที่เป็นปุตที่เป็นเป็นเป็นคฤหัสถ์ เป็นเพื่อนกัน ตอนนั้นแหละก็จึงพาบริวารอีกสองร้อยห้าสิบ ไปหาพระพุทธเจ้า พอไปจะไปหาพระพุทธเจ้าก็นึกถึงอาจารย์แหละ พวกเราน่าจะชวนอาจารย์ไปด้วยเพราะว่าอาจารย์ ก็น่าจะได้ รู้ได้เข้าใจ เหมือนอย่างที่พวกเรารู้พวกเราเข้าใจนี่คือความปรารถนาดี ที่มีกับอาจารย์ ไม่ได้หมายถึงว่าไปดูถูกดูแคลนนะว่าอาจารย์ไม่มีความรู้อาจารย์ โง่อาจารย์ต้องไปเรียนต่อไม่ใช่อย่างนั้น เชิญไปด้วยดีเลยแหละ แต่อาจารย์ไม่ไป อาจารย์ถามว่าในโลกนี้มีคน โง่มากหรือคนฉลาดมาก พอลูกศิษย์ตอบว่าคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด คนฉลาดมีน้อย ท่านสัญชัยก็เลยบอกว่าพวกเธอไป ไปหาพระศาสดา พระพุทธเจ้าหรือสิทธัตถะ ผู้มีปัญญา เราจะอยู่กับคนโง่ๆนี่แหละ นี่ท่านคิดอย่างนี้ ไม่ไป แต่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า อยู่กับคนโง่ๆนั้นดีนะแต่ความหมายถึงว่า ตนเองเคยสอนอย่างนั้นเคยสอนผิดมาแล้ว พอสอนผิดมาแล้วก็ ไม่อยากจะเปลี่ยนคำสอนนั้นทั้งๆที่ก็รู้อยู่ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นคนดูถูกดูแคลนว่าเมื่อก่อนนี่สอนอย่างหนึ่งและตอนนี้ทำไมอีกสอนอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนี้แสดงว่าไม่รู้จริงสิ เพิ่งมารู้จริงตอนนี้ แต่ตอนรู้จริงก็กลับกลายเป็นลูกศิษย์ของคนอื่นแล้ว ยก ลดฐานะของตนเองลงจาก เจ้าสำนักมาเป็น ผู้เดินตามพระพุทธเจ้าแล้วเดินตามลูกศิษย์ ก็อายนี่ความอายเหมือนลักษณะนี้ก็เป็นอุปสรรค ต่อการรู้การเห็นการเข้าหา ผู้เป็นปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตเหมือนกันนะเขาเรียกว่ามีตัวอีโก้ มีตัวอีโก้สูงมาก เป็นความดำริที่ผิดแต่ก็ไม่ยังรู้ว่ามันผิดแหละ แต่ก็ไม่ยอมแก้ ไม่ยอมแก้ความคิดอันนั้น ก็จะให้มันผิดอยู่อย่างนั้นแหละ เพื่อที่จะให้คนอื่นเชื่อตามนั้น ถือตามนั้น ยกย่องตนเองตามนั้นเรื่อยไปทั้งๆที่ตนเองก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันผิด มันยังไม่สูงสุดเท่ากับความรู้ของ พระพุทธเจ้าหรือพระศาสดาองค์อื่น ความดำริอันนี้แหละเป็นความดำริที่ ปิดเส้นทาง ที่จะไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด ถ้าจะเรียกในในหลักของ ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนก็ต้องเรียกว่า มันเดินทางยังไม่ไม่จบ กลับไปพอใจแค่นั้นก่อนเหมือนกับ ที่สอน บริษัทพุทธบริษัทโดยทั่วไป ไม่ใช่ว่าจะให้ยินดีเฉพาะ ในทาน ยังมีข้อปฏิบัติที่สูงกว่านั้นอยู่นะ คือศีลทีนี้ศีลก็ละเอียดเอาไปอีกว่า ไม่ใช่เฉพาะยินดีเฉพาะในศีล ยังมีอีกที่เหนือกว่านั้นคือสมาธิ พอพูดถึงสมาธิแล้วก็ ถ้าจิตมัน สงบก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้ยินดีเฉพาะแค่แค่นั้น ยังมีอีก ขึ้นไปอีกมีอีกเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงนู่น ปฐมฌานทุติยฌานจติตติยฌาน ไปจนถึง เนวสัญญาสัญญายตนะฌาน ไล่ไปจนถึง สัญญาเวทยิตานิโรธโน่น ถึงจะเรียกว่าสูงสุดหรือว่าจบ การศึกษา พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ไม่ใช่ว่าให้ให้พอใจอยู่แค่นั้น แต่จุดเริ่มต้นก็ต้องเป็นเช่นนั้น แต่ว่าอย่าให้หยุด เพราะว่ามันยังไม่พ้น ไม่พ้นจากอะไรยังไม่พ้นจากอบาย ยังมีโอกาสที่จะตกนรกได้ มีโอกาสที่จะตกนรกเพราะคำว่ากามาพจรภูมิ อย่างที่ท่านกล่าวไว้ในพระธรรมเทศนาคำว่ากามาพจรภูมินั้นคือภูมิที่ยัง ล่อแหลมต่อ อบายภูมิล่อแหลมต่อนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ยังไม่พ้นจากนี่ ยังวนอยู่ในเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนรกมนุษย์ หรือแม้แต่เทวดา ก็จัดอยู่ในกามาพจรภูมิ ยังไม่พ้น เป็นเทวดาก็มีโอกาสตกนรก เป็นพรหมอยู่ในระดับฌาน พอฌานเสื่อมก็มีโอกาสตกนรก ท่านจึงไม่ให้ พอใจหรือสันโดษเพียงแค่นี้ ยังมีอีก นั่นนะคือคือแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอน อย่างที่ ท่านสัญชัยปริพาชกท่านเข้าใจอย่างนั้นก็นี่แหละความคิดอันนี้แหละมันจะปิดปิดประตูปิดเส้นทางการเดินเดินต่อไปของตนเอง ทั้งๆที่มีโอกาสแล้ว ก็เลยกลายเป็นความดำริผิด ท่านใช้คำว่าดำริผิด ดำริผิด มิจฉา สังกัปปะ มิจฉาสังกัปปะ แล้วท่านยังแถมคำพูดกับอีกนะมิจฉาสังกัปปะโคจลา คำว่าโคจลาเนี่ยแปลว่าเที่ยวไป โคจลาเนี่ยโคจรแต่ว่าเที่ยวไปเหมือนโค เป็นความคิดที่ผิดเป็นความดำริที่ผิดที่เที่ยวไปเหมือนโค หรือว่าเที่ยวไปในความคิดนั้นแบบผิดๆโอกาสที่จะ ได้รู้ได้เห็นนั้น มีอยู่แล้วแต่ตนเองไม่เอา เดินตามโคดีกว่าก็เลยไปตามโคอย่างนั้นเรียกว่าโคจรโคจรเนี่ย โคจรก็คือ ไปเดินเดินเดินไปตามลำดับเหมือนโค เป็นความคิดที่ผิดแต่ว่ามิจฉาสังกัปปะโคจลา <coughs> เห็นสิ่งที่เป็นสาระ <coughs> ว่าไม่เป็นสาระ เห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ แต่เรียกว่า ความดำริผิด เที่ยวไปกับความดำริผิดก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พบมรรคพบผล พบ ทางหลุดพ้นแต่ประการใด ท่านพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเมื่อไปหาพระพุทธเจ้าก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าฟังนะ <coughs> ที่มานี่ชวนอาจารย์มาเหมือนกันแต่อาจารย์ไม่มา พระพุทธเจ้าก็เลยตรัส เป็นพระคาถาที่ว่า อะซาเร สารมติโน ซาเลจาสารดัสสิโน เตซาลังนาติคัจฉันติมิจฉาสังกัปปะโคจลา ผู้ที่มีความเห็นในสิ่งที่ ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ คนเช่นนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้ บรรลุมรรคผล ถือว่าเป็นคนที่เที่ยวไป กับความคิดที่เป็น มิจฉาทิฏฐิหรือมิจฉาสังกัปปะ ถ้าตรงกันข้ามก็ไปได้ อย่างปริพาชกที่ <coughs> ท่านต้อนรับพระพุทธเจ้าอย่างในเรื่องที่ท่านยกขึ้นมาแสดงนี่ ท่านวัชชะวัชชะ วัชชะโคตร วัชชะโคตร เป็นปริวัชชะปริพาชก พอเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ ให้การต้อนรับ เคารพ ต้อนรับมีน้ำใจพระพุทธเจ้าก็มักจะแวะไปคุยเนี่ย เห็นไหมพระพุทธเจ้านี่เป็นคนที่ ที่มีน้ำใจมากนะ ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้วัดนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีไว้ ลื้อทิ้งมาอยู่กับผมไม่ได้อย่างนั้นนะ <coughs> คุยไปเรื่อยๆเขามาเอง ไม่ได้บังคับไม่ได้ไม่ได้ กะเกณฑ์นี่แหละ ทำเป็นเพื่อนกันไปหมดแหละไม่ว่าจะเป็น นิครนไม่ว่าจะเป็นพวกปริพาชกไม่ได้ว่าจะเป็นดาบสฤาษีอะไรนี่พุทธเจ้าเนี่ยคบเป็นเพื่อนหมดนะ คบเป็นเพื่อนหมดเลย แต่มีสำนักอยู่ใกล้ก็แวะไปคุยไปนั่งคุย เช้าเช้าก็ไปก่อนบิณฑบาตไปเห็นอ้าว กำลังนั่ง กี่ข้าวจี่นั่งผิงไฟนั่งทำอาหารเนี่ยก็แวะเข้าไปนี่ก็เชิญกินเชิญ นั่งเชิญคุยพระพุทธเจ้าก็ยินดีก็คุยเขาคุยก็คุยคุยเพื่อให้ เขาได้คุยสิ่งที่เขามีถ้าเขาสงสัยแล้วเขาจะได้ถาม และมีช่องก็แนะนำนี่แหละพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของพวกเรา วางพระพุทธศาสนานี่มีความเมตตาการุณ ทั่วไปไม่ว่า จะเป็นลัทธิไหนศาสนาไหน นะ ถ้ามาแบบร้ายๆเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ต้อนรับเนี่ย ก็คือแก้ให้นั่นแหละจะโกรธมาอย่างเงี้ยจะมาว่ามาด่าพระพุทธเจ้าหรือว่าจะมา ฆ่ามาตีพระพุทธเจ้าก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง เหมือนจะมาทำร้ายก็ต้องใช้ อานุภาพที่พระองค์มีอยู่นั่นแหละอีกวิธีหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ดีๆก็ไปแสดงฤทธิ์ให้เขาดูอยู่ดีๆก็ไป เหาะเขาให้เขาดูหรือว่าอยู่ดีๆก็ไปทำนายใจทายใจให้เขาดูเขาเขาฟังอย่างนี้ ไม่ใช่วิสัยของผู้รู้ของผู้ฉลาด นะ ถ้าลำพังจะ ให้คนนับถืออย่างพระพุทธเจ้า จะอยากอะไรใช่ไหมเหาะเล่นวันละรอบเลย คนทั้งชมพูทวีปนี่โธ่ มาจอกันเป็นแถวตอนเช้ามาดูพระพุทธเจ้าเหาะเนี่ย ถ้าเหาะถ้าทำถ้าถ้าพูดถึงว่าจะเอาอย่างนั้น แต่นั่นมันไม่ใช่เส้นทางที่จะให้เกิดสติเกิดปัญญา หรือทำความพ้นทุกข์ให้เกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้นได้ ต้องให้เขาเว้นจากบาป เว้นจากบาปทำแต่สิ่งที่ดีด้วยตัวของเขาเองให้เขาเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใส จนสามารถละบาป ละบาปละบาปก็คือความโลภ <coughs> ความโกรธความหลงที่อยู่ในใจนั่นแหละ ถ้าไม่ละอย่างนั้นก็ไปไม่ได้ แม้จะแสดงฤทธิ์ให้ดูร้อยครั้งพันครั้ง <coughs> คนคนนั้นก็ไปไม่ได้ เพราะว่า จะยินดีพอใจกับสิ่งที่เห็นนั่นแหละ จะไม่ได้ย้อนนึกมาหาตัวเองไปมาก็กลายเป็น ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มัวแต่ขอพรอยู่นั่นแหละขอพรอยู่นั่นแหละ ลักษณะนี้ ก็ไม่ได้เพราะตนเองไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มี พื้นฐาน ไม่มีเชื้อสายของความดีที่จะ รดน้ำพรวนดินให้เกิดขึ้นมันแห้งแล้ง หรือว่าใจดวงนั้นมันไม่มีสิ่งที่ดีๆพอที่จะงอกเงย ดังนั้นต้องไปปลูกซะก่อน ท่านจึงสอนมาให้ปลูกศรัทธาไงปลูกศรัทธาลงไปซะก่อนเมื่อปลูกศรัทธาลงไปนั่นแหละ มันก็จะเริ่มแล้วว่าเชื่อว่าดีมีชั่วมีทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมี นะ สัตว์ที่เกิดขึ้นเองผุดขึ้นเองเช่นโอปปาติกะนั้นมี นะผู้รู้แจ้งเห็นจริงอย่างพระอริยเจ้า ทั้งหลายผู้มีอภิญญาเนี่ยมีนะถ้าเชื่ออย่างนี้แหละทีนี้ นะ คนคนนั้นแหละหรือจิตดวงนั้นแหละมันก็จะ ลงมือกระทำ ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็จะเป็นสมบัติของตัวเอง ไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้นะตัวเองต้องทำเอง ถึงจะได้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พึ่งตนเองให้ได้นะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเองนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของตนเองเท่านั้นจะให้คนอื่นทำให้กับตนเองเนี่ยไม่ได้ เหมือนกับหายใจแทนกันก็ไม่ได้ กินข้าวแทนกันก็ไม่ได้ ป่วยแทนกันก็ไม่ได้ ตายแทนกันก็ไม่ได้ มีแต่พูดเฉยๆแหละกูจะตายแทนได้นะแต่มันตายแทนไม่ได้แล้ว ฉะนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าประทาน ต้องต้องต้องดูให้ละเอียด ศึกษาให้ละเอียดนะ จะศึกษาเฉพาะข้อธรรมก็ได้ นะแล้วก็ศึกษาถึงบทบาท บทบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยอิริยาบถนั่นแหละ ว่าเช้าพระองค์ทำอะไร กลางวันทำอะไรเย็นทำอะไรกลางคืนทำอะไร นี่อยู่ในพระไตรปิฎกท่านบันทึกไว้หมดเลย เราจะได้ดูแล้วโอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามานั่งเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิอยู่เฉยๆเหมือนอย่างพุทธรูปนี่นะ ทำงานทั้งวันเลยทั้งคืนเลยเนี่ย จะเรียกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยยกเว้นเวลานอนพักพักผ่อนนะ นี่ที่พระองค์บอกว่ารู้รู้ คำว่ารู้นั่นนะ รู้ทั้งวันทั้งคืนหรือรู้ทั่วไปไม่ใช่เนี่ย ก็เหมือนอย่างที่เคยถามเคยถามหลวงตาเนี่ยหลวงตามหาบัวนี่ เคยถามมันรู้มันเป็นรู้มันรู้รู้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยว่าไม่ใช่เนี่ย เวลาไม่รู้อะไรก็เหมือนคนธรรมดานี่นะแต่ว่าถ้าอยากรู้นะก็คือ พอตั้งจิตแล้วก็รู้เลยเนี่ย นั่นนะก็คือนัยยะเดียวกันที่พระพุทธเจ้าตรัส อยากรู้อะไรก็รู้เพราะว่ามีมีเครื่องมือใช่ไหม มีเครื่องมือก็คือญาณ เหมือนเรามี โทรศัพท์อยู่ในมืออยากรู้อะไร <coughs> กดรหัสเลยปุ๊บเลยรู้เลย จะดูอเมริกาก็ได้ดูรัสเซียก็ได้ดูจีนก็ได้ว่าเขาทำอะไรกัน พอมีเครื่องมือ ถ้ามีญาณนะก็เหมือนกันรู้เลย พระพุทธเจ้ามีญาณสาม หนึ่งปุเพนิวาสานุสติญาณ รู้อดีตของทุกคนในว่าข้อมูลของคนทั้งหมดนี่ พระพุทธเจ้ารู้หมดเลย สองจุตูปปาตญาณ จุติและเกิดของคนของสัตว์นี่ ปัจจุบันหรืออนาคตรู้หมดเลยนี่เป็นข้อมูลไว้แล้ว เมื่อมีญาณ อาสวัคยญาณเป็นของเฉพาะของพระองค์ ญาณสองอันนี้จุตูปปาตญาณกับปุเพนิวาสานุสติญาณมีอยู่กับพระองค์ทุกขณะ จะว่าจะใช้เมื่อไหร่ ก็รู้เมื่อนั้นถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้นั่นแหละ ลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้หมายว่าหูทิพย์ก็ได้ยินทั้งวันโอ้ยมันจะไปเอารำคาญแทบตายนะหูทิพย์ได้ยินทั้งวันตาทิพย์ก็เห็นทั้งหมดโอ้ยมันน่าเบื่อเห็นไหม แต่รู้ก็รู้ทั้งหมดไม่รู้จะ ดูอะไรแหละลักษณะอย่างนี้ คนว่าเป็นเทวดาตาทิพย์หรือผู้ใดอภิญญาตาทิพย์เห็นอะไรทั้งหมดไม่ใช่ อยู่ที่ท่านจะดูหรือไม่ดูเท่านั้นเอง เดี๋ยวพากันไปเดินจงกรมนะ พรุ่งนี้วันพฤหัส ไปบิณฑบาตตลาด ที่ไม่ไปก็ไปกันดู ดูกุฏิดูห้องน้ำดูข้างหลังเลยนะ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำทั้งหมดนะช่วยกันดูหน่อย ประตู ไฟก๊อกน้ำหัว อุปกรณ์มันชำรุดหรือเปล่า ความสะอาดมีพร้อมไหม จะไปเดินตรวจดูช่วยกันตรวจดู นะ ตรงไหนมันซ่อม ซ่อมแซมก็ควรซ่อมแซมก็แจ้ง แจ้งแล้วก็สลิปซ่อมเลยไม่ใช่ว่า เห็นมันชำรุดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้ ไม่มาบอก ไม่แก้ไขเห็นแล้วไม่แก้ไข เหมือนเห็นห้องน้ำสกปรก ต้องรีบทำความสะอาด ถ้าทิ้งไว้ปรับอาบัตินะไม่ใช่ของเล่นนะ ห้องน้ำสกปรกใบไม้ ขยะ ตามห้องน้ำ ตามข้างตามอะไรที่นี่ ไปเห็นแล้วแต่ไม่ทำปรับ เขาเรียกว่าเวชกุดีใช่ไหมเวชกุดี น้ำล้างไม่สะอาด โถส้วมสกปรก แต่เห็นแล้ว ไม่ทำความสะอาดไม่ล้าง ปรับอาบัติองค์นั้นเนี่ยถือเป็นทุกกฎนะ อย่าไปละเลยไม่นะโอ้เห็นห้องน้ำสกปรกก็เดิน หนีหน้าหนีไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ลักษณะนี้ก็แล้วไม่รับผิดชอบ ต่อสิ่งนั้นๆเสนาสนะก็เหมือนกันแหละ หลังไหนหลังไหนถ้าเห็นแล้วถ้ามันสกปรกมัน ไม่เรียบร้อยหรือหมาหรือแมวมันไป ถ่ายไปอะไรใส่ ต้องรีบ จัดการเลยนะอย่าไปทิ้งอย่าไปละเลย ถ้าละเลยก็ถือว่าไม่ รักษาเสนาสนะสงฆ์ ก็ปรับเป็นอาบัติอีก นะเหล่านี้ให้พระช่วยกันดู นะไม่ได้ห้องน้ำของตนเองนะห้องนอนตัวเองนะ บางทีห้องน้ำตนเอง ใช้ไม่เป็นคราบสกปรกไปดูแล้วดูมัน ทำอยู่ได้ยังไง ใช้ได้ยังไงมันแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตที่แย่มากๆเลย สมสกปรก นั้นก็ให้ดูช่วยกันดู เดี๋ยวพรุ่งนี้มี กิจนิมนต์เลยนี่นะ ไปบิณฑบาต บิณฑบาต เดี๋ยวให้รถไปรับต่อไปเลย องค์ที่จะไปกิจที่โรงพยาบาลเอกชัย ไป เจริญพุทธมนต์แล้วก็ กลับมาแต่ไม่ต้องมาฉันนะ เขาจะให้ฉันที่โน่นอยู่มั้ง กลับมาทางนี้ก็ฉันก่อนเลย เดี๋ยวเขารถเขามารับตอนเจ็ดโมงครึ่ง